สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ มาอีกแล้วครับลมไม่ใช่ฝนนะครับ ฝนตกปล่อยๆ พระพรหมน้ำมนต์แรงกว่านะครับ แต่ลมแรงมากดูฮะ เป็นอย่างนี้บ่อยครั้งมากครับ ไม่ได้ไม่ได้น้ำไม่ได้ฝน นะครับ ลมแรง น่าจะตกให้สักหน่อยนะ แรงๆสัก ชุ่มฉ่ำไม่ต้องรดน้ำสักสองสามวัน อันนี้รดน้ำทุกวันครับ แดดแรงมาก ดูลมมาดูลม ดู ในกล้องในโทรศัพท์อาจจะ ไม่แรงนะครับ ดูลมเหมือนไม่แรงแต่จริงๆแรงมากเลย ลมแรงครับดูดู โอ้โห ดูลมแรงครับ ลมมาด้านด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ มาทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ มาแต่ลมแล้วมาหลายครั้งแล้วครับแบบนี้มีแต่ลมครับ ไม่มีฝน ลมน่ากลัวกลัวต้นไม้ต้นไร่จะหักโค่น ต้องเอาฝนมาด้วย จะดี ดู ลมแรงมาก ลมแรง ดูผ่านจออาจจะไม่ค่อยแรงนะครับแต่จริงๆแล้วนี่แรงนะครับเนี่ย ดูครับ ดูโอ้โห แรงครับ ดูฮะดูต้นทุเรียนสองต้นนั้น หมอนทองกับ พวงมณี โยกเหลือเกินครับ เสียวเหลือเกินนะครับ มาแต่ลมจริงๆ ลุ้นครับ อยากให้ตกมาสักหาครึ่งหาก็ยังดีครับ มีลมอย่างนี้ตลอดแต่ไม่ยอมตก โอเคครับ แค่บ่นให้ฟังคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม